อยากถามว่าช่วงวัยรุ่นวัยเนี้ยของเราอะคิดว่าชีวิตช่วงนี้เราต้องการอะไรมากที่สุดระหว่างมีสามอย่างให้เลือกนะคะ อันแรกคือแฟน อันที่สองคือการยอมรับ หรือว่าอันที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คือเงิน
เงิน
<laughs> อยากไปใช้ทำอะไรอยากซื้ออะไร
ซื้อเสื้อผ้า
อยากซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมปรบมือดังๆต้อนรับดีเอิร์ธครับ อ๋อ ฮะ
โอ้โห เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด The Face หรือเปล่า
โอ้ The
เฟซ ค่ะ
อ่า
Face The Face Thailand นะครับผมทุกวันนี้ให้ความสุขกับชีวิตตัวเองเต็มร้อยเอิร์ธให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ร้อยยี่สิบเลยค่ะ
ร้อยยี่สิบเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเรามีหมดแล้ว
ใช่
แฟนมีหรือยัง
ไม่มีค่ะ
เวลาเราเหงาแล้วเราทำอะไรสำหรับคนที่ขี้เหงาช่วยแนะนำเขาหน่อยได้ไหม อย่าบอกนะเรื่องนั้น
เวลาเหงา
เรื่องอะไรคะ
ไม่ใช่
อ่านหนังสือเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเนาะ
ใช้เล่นอินเทอร์เน็ตก็คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อน
ค่ะ
บางทีก็ไป
อะไรเงี้ยเนาะ
hang out
เป็นเกย์เนี่ยมันต้องการการยอมรับของสังคมไหม
สำคัญนะเพราะว่าการเป็นเพศแบบเนี้ยก็ต้องการยอมรับกันทั้งนั้นเพราะแบบ เราก็อยากมีที่ยืนในสังคมโน่นนี่นั่นแต่สมัยนี้ก็ยอมรับแล้ว
ค่ะ
ยอมรับเลยนะ
อ่
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมก่อนที่เราจะเป็นที่ยอมรับเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
า
เราต้องสร้างกำลังใจตัวเองก่อนเราต้องรักตัวเองต่อให้คนอื่นพูดไงก็ไม่ต้องฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าปรบมือให้กันหน่อยปรบมือให้กันหน่อย
อ๋อ
ทีนี้เรื่องเงิน วัยนี้มันสำคัญไหม
สำคัญมาก
สำหรับหนูหนูชอบเอาเงินไปใช้อยากเอาเงินไปใช้อะไร
เป็นผู้ชายค่ะ
เรามีเงินเนี่ยเขาเข้ามาเลยไหม
อ๋อ จริงๆไม่มีก็มานะ
นี่
ชโดครับทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขดีเนาะไม่มีความทุกข์เลยเหรอ
อืม
ล่าสุดมีไหมที่แบบเราเศร้า
เมื่อวานครับ
เอ้า
ไม่ทุกข์เลย เมื่อเมื่อวาน อ๋อนี่แฟนเขาใช่ไหม แฟนเลิกกันเมื่อวานเหรออ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดถามว่าเราต้องการอะไรตอนนี้โดต้องการอะไรครับ
อยากให้เขากลับมา
อ๋อ บอกแฟนผ่านทางรายการของเราไหมครับ
รักนะอยากให้กลับมา
โอ้ย